สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูแลกระเป๋าบ้างนะฮะ เพราะว่าเราดูแลรองเท้าหนังมาทุกคลิปเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบดูอะไรที่มันแบบแตกต่างไปบ้างนะครับ ทีนี้ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการในการดูแลพวกหนังแคนวาสหรือว่าหนังสังเคราะห์ พวก synthetic leather อะไรทั้งหลายนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันของ Lion นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับทำไมเราถึงต้องมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับในปัจจุบัน ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีของการทำวัสดุเนี่ยค่อนข้างมีความเขาเรียกว่าไปไกลมากแล้วนะฮะ คือไปไกลอย่างไร คือไปไกลถึงขนาดที่ว่าเราสามารถที่จะทำแคนวาสให้มันมีความแข็งแรงทนทานสวยงามใช้งานได้เป็น 10 ปีแล้วนะฮะ ซึ่ง เราก็ได้เห็นในพวกแบบหลุยส์วิตตองหรือว่าพวกแบบแคนวาสของแบรนด์อื่นๆนะครับ ที่เขาทำออกมาแล้วมันแบบเฮ้ยมันสวยเหมือนสวยหนังแบบหนัง ก็ยังรู้สึกว่ามันสู้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือลักษณะแบบนี้ก็คือมันมีการพัฒนาในเรื่องของกระบวนการผลิตมา แล้วก็ ค่อยๆเสริมเติมแต่งเข้าไปนะครับ จนสุดท้ายเราได้พลังของ material ที่ยอดเยี่ยมนะฮะ ทีนี้ อย่างไรก็ตามพวกนี้มันมีรากฐานการพัฒนา มาจากเขาเรียกว่า ผ้านะฮะ คือตรงนี้ฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเอาตัวอย่างมาจะเป็นแคนวาสของโค้ชนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแคนวาสที่มันเอาไปเคลือบนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะที่เป็นแคนวาสข้างในแล้วเขาเอาไปผ่านกระบวนการเคลือบชั้น 1 เคลือบชั้น 2 เคลือบชั้น 3 จนสุดท้ายเนี่ยได้ texture ที่มีลักษณะแบบนี้ออกมา ซึ่งมันดูคล้ายหนังมากๆนะครับ คือมันคล้ายหนังมาก แต่มันไม่ใช่หนัง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองดูทั้งสองฝั่งของกระเป๋าด้านนี้นะครับ ความบางระดับนี้เนี่ยไม่ใช่หนังแน่ๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยมันจะต้องมีท้องหนังอยู่ด้านใน ท้องหนังด้านในฝั่งนี้พอเราพลิกดู ก็ไม่ใช่ท้องหนัง แต่ก็เป็นแคนวาสที่ finishing ในลักษณะที่เป็น texture คนละแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราลองดมดูเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันไม่มีกลิ่นหนัง มันไม่ได้เป็นกลิ่นของหนัง มันเป็นกลิ่นแบบเหมือน synthetic บางอย่างเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรก็ตาม ซึ่ง มันก็แปลว่าจริงๆแล้ววัสดุที่เอามาใช้ในการทำกระเป๋าตัวนี้ ไม่ได้เป็นหนังที่เป็นแบบเป็นหนังแท้ แต่ว่าเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งการสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี คือทุกๆคน พอหันมาใช้เครื่องหนังก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นหนังเทียมนี่หนังเทียมมันก็ต้องไม่ดีคำตอบคือไม่จริง เป็นผ้า synthetic canvas synthetic ก็ดีเพียงแต่ว่ามันก็มีวิธีการใช้งานในแบบของมัน คือเราจะต้องมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ canvas ล่ะ canvas เนี่ยมันดียังไงมันกันน้ำโหแบบโดนน้ำโดนอะไรมาเนี่ยมันเอาอยู่หมดน้ำกระเด็นออกตัวกระเป๋าไม่เป็นไรทุกอย่างเหมือนเดิมปกป้องของข้างในได้ดีเยี่ยมนะครับ2มันมีความสามารถในการ แบกรับน้ำหนักได้ดีเราใส่กระเป๋าอันเนี้ยใส่ของอัดจนแน่นเลยสายตึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ของหนักเลยแต่ ตัว canvas มันก็จะรับน้ำหนักไหว ซึ่งเป็นข้อดีที่แข็งแรงแบบมันยอดเยี่ยมมากมันแข็งแรงแล้วก็มันได้ texture แบบไหนก็ได้มันได้เขาเรียกว่าแบบเราดีไซน์ได้หมดจะออกมาเป็นตัว C ออกมาเป็นกุชชี่เป็นลายตารางหมากรุกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเลยโดยเฉพาะของค่ายหลุยส์วิตตองเนี่ยคือเครือ LVMH เนี่ยเขา develop พวก synthetic แบบ canvas ออกมาเยอะมากจนแบบรู้สึกว่า มัน iconic ไปแล้ว ทีนี้ มันใช้ได้เป็น10ปีถ้าเราดูแลมันบ้างนะคือเราควรจะดูแลมันบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบเอามันไปใช้งานหนักจนเกินไปผมว่ามันก็อายุการใช้งานยาวนานนะครับ แล้วข้อเสียล่ะข้อเสียก็คือ feeling ของการใช้งานคือพวกหนังเนี่ยก็จะมี feeling คนละแบบแบบอุ๊ยมันดูเป็นหนังน่าทนุถนอมสวยงามผิวแบบเรียบร้อยเนียนกริบแต่ถ้าเกิดว่าเป็น synthetic เนี่ยมันก็จะได้ texture แต่เราจะรู้ได้ว่ามันมีความเป็นกึ่งๆแบบมีโพลิเมอร์มีพลาสติกเคลือบอยู่ชั้นนอกซึ่งมันก็จะมีความแข็งๆนิดหน่อยผิวสัมผัสไม่ได้นุ่มฟูไม่ได้มีความหนาแบบหนังกลิ่นไม่ได้เป็นแบบหนัง แล้วก็มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าแบบ structure เหมือนหนังอันนี้มันก็จะแบบ structure มันอาจจะอ่อนกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะขึ้นกับการผลิตด้วย ดังนั้น มันก็มีเรื่อง trade off กันไปนะจะเป็นหนังแท้หรือจะเป็น synthetic มันก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราตั้งใจจะให้ total look แบบไหนหรือเราใช้งานแบบไหนมากกว่า แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องการ canvas เคลือบนะ canvas เคลือบจริงๆก็จัดเป็น synthetic ประเภทหนึ่งนะเป็นสังเคราะห์มันยังมีหนังที่เป็นหนัง PU นะฮะ polyurethane หรือว่าเป็น PVC polyvinyl chloride อะไรประมาณนี้ผมก็จำชื่อเต็มไม่ได้แหละแต่ว่า คือมันเป็นหนังเทียมแบบนั้นจะเป็นหนังเทียมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งาน ระดับหนึ่งแต่มันจะใช้งานได้สั้นๆแล้วก็จะระเบิดตัวเองหนังเทียมเนี่ยจริงๆประมาณเมตรหนึ่ง50 บาทเองแล้วก็เขาก็เอามาทำเป็นกระเป๋าแบบของชำร่วยเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคือมันแข็งแรงกันน้ำรับน้ำหนักได้ดีแต่ข้อเสียของหนังเทียมหรือไอ้พวก synthetic canvas พวกนี้คือว่า ถ้าบดมันจะถึงวัยที่มันจะระเบิดตัวเอง <laughs> ถึงวัยที่มันจะพังปุ๊บ มันจะพัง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 แล้วก็พังไปเลย ซ่อมค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ มันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่พวก synthetic พวกนี้ถ้ามันเสื่อมปุ๊บคือวัสดุตรงเนี้ยผิวนอกมันเสื่อมละลายออกไป แล้วก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้งานมาได้อีกต่อไปเนาะดังนั้นเนี่ยเราควรจะดูแลเขาเหมือนกับที่เราดูแลรองเท้าหนังนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความเหมาะกับตัว synthetic ซึ่งตัวนี้ที่ผมจะมาแนะนำคือจะเป็น Lion Pure ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็นตัวแบบเนื้อแบบครีมครีมน้ำนมน้ำนมหน่อย เอามาลงในส่วนของ Canvas นะครับ ซึ่งตรงส่วนของ Canvas หรือว่าจะใช้กับหนังเทียมก็ได้ มันจะมี part ที่เราจะเติมลงมาในผลิตภัณฑ์ก็คือเป็น part ซิลิโคน <laughs> แปลกไหม คือ พวก canvas หรือว่าหนัง synthetic พวกเนี้ย เวลามันใช้งานสักพักหนึ่ง ผิวด้านนอกจะค่อยๆล่อนหลุดล่อนหลุดไป มันจะล่อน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 นะครับ แล้วมันจะค่อยๆบาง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 ดังนั้นเนี่ย เวลาเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับหนังประเภทนี้นะ มันคือการเติมผิว เติมร่องลึก เติมลงไปให้มันเต็ม แล้วมันจะได้ไม่สึกเยอะจนเกินไป ใช้สักพักก็เติมใหม่ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็เป็นลักษณะที่ เราใช้หลักการเดียวกันเลย เราจะเป็นกระเป๋าหลุยก็ได้ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้แหละ คือมันจะมีซิลิโคนผสมอยู่ในส่วนผสมนะฮะ แล้วก็เราเคลือบไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูแบบเงาๆ อันนี้ผมเคลือบให้ดูชั้นแรกนะฮะ นี่ มันจะดูเงากว่าจุดอื่นเห็นไหม จุดอื่นจะไม่ค่อยเงาตรงนี้เงา คือผมเนี่ยเคลือบเข้าไปแล้วพวกตัวซิลิโคนมันก็จะมาเคลือบตรงนี้ มันก็เลยมีความเงากว่าจุดอื่นเป็นพิเศษนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมไปลงจนเต็ม ทีนี้ เวลาเราดูแลพวกนี้คือพวกซิลิโคน แล้วก็พวกสารต่างๆที่อยู่ในเนี้ย มันจะไปช่วยเคลือบผิว นอกจากจะช่วยเติมเนื้อผิวให้เต็มแล้วเนี่ยยังช่วยประสิทธิภาพในการกันน้ำได้ด้วยนะครับ บางทีกันน้ำคือใช้งานแล้วมันดันมีปัญหานิดหน่อย มันก็จะต้องเติมอะไรพวกนี้ลงไปบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ผ้าสะอาดนะ พอดีผมมีแต่ผ้าสีดำตอนนี้ แต่ว่ากระเป๋าอันนี้มันไม่ค่อยเลอะ ผมก็เลยไม่ได้ไปใช้ผ้าขาว นะครับ ก็เอาไลออนตัวนี้ฮะ เขย่านิดนึงนะฮะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา ตัวนี้มันจะเป็นฝาแบบนี้นะ แล้วก็ ใช้ครีมนิดหน่อยนะ แล้วทาทีละวงวงนี้ นี่ ละเลงลงไปแบบนี้เลย นี่ ทาลงไปอย่างนี้นะ คือผมจะแนะนำว่าให้ทำทีละจุด สมมติว่าเราทำจุดนี้ไปปุ๊บนะ เราก็ค่อยๆขยับมาอีกจุดหนึ่งนะครับ แบบนี้ คืออันนี้มันเหมาะกับ Canvas ไม่ได้เหมาะกับโลโก้ โลโก้ต้องใช้อะไร เมื่อกี้ เราใช้ ต้องใช้ตัวขัดโลหะมาขัดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จะลงเฉพาะตรงส่วนของ Canvas นะครับ แบบนี้ นี่ ตรงนี้มันจะเห็นเงา มันจะเห็นแบบความเงาเนี่ยโดดขึ้นมา1 step นะครับ มันเกิดจากผลิตภัณฑ์ของ Lion เนี่ยมันเข้าไปเคลือบด้านนอกนะครับ ซึ่ง เราก็จะต้องเติมแบบนี้ จนมันเต็มนะครับ ทีนี้ผมเอามือสอดข้างหนึ่งลงไปในนี้ แล้วก็ค่อยๆ เอาผ้าเนี่ย ลงครีมแบบนี้ลงไป นี่ แล้วทีนี้ฮะ ตรงนี้มันจะมีรอยนิดนึงนะครับ ผมก็จะ ดูก่อนรอยตรงเนี้ย คือมันเป็นรอยที่ เป็นแข็งๆนะฮะ ซึ่งน่าจะเกิดจากการใช้งานนะครับ แต่ว่ามันเอาออกลำบากแล้ว มันเหมือนมันเป็นรอยอะไรไม่รู้ที่แบบติดฝังลึก เราก็เติมลงไปเลยแบบนี้ นี่ค่อยๆเคลือบ นี่ผมเคลือบให้ดู เดี๋ยวผมจะเคลือบให้ดูจนครบทั้งฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูว่าต่างกันยังไงนะครับ โอเค ลงอีก คือกระเป๋าอันนี้ก็คือซื้อมา 2-3 ปีเป็นของแฟนนะครับ แฟนเขาก็ใช้งานไป คือเวลาเขาใช้งานเนี่ยเขาก็แบกของเยอะนะ แบกของหนัก เพราะว่าเขาต้องไปขึ้นเวรไปอะไรเงี้ย มันจะต้องมีเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ย มันก็เป็นกระเป๋าที่ใช้ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแคนวาสเป็น synthetic แต่ผมรู้สึกว่า เราอย่าไปมอง synthetic เป็นของแง่ร้ายนะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ของที่เขาสังเคราะห์มา เขาก็สังเคราะห์มาตอบโจทย์การใช้งานของเราแหละ ถ้าเราใช้งานให้มันถูกต้องนะ มันก็จะไม่มีปัญหา มันก็จะมีความ ดีงามในแบบของมัน เนี่ยผมลงจนจะครบทั้งหน้าแล้ว ใช้ผลิตภัณฑ์ไปไม่เยอะนะ จริงๆ เวลาอันนี้มันจะไม่ได้มีมาตรวัดที่สมบูรณ์แบบนะฮะ มันจะแบบเหมือนใช้ feeling เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า ไอ้ร่องลึกที่เราทำลงไปเนี่ย มันลึกมากหรือเปล่า texture ถ้าเกิดมันมีร่องๆเยอะเนี่ย เวลาสมมติว่า เราอะ ลงไปแล้วมันไปเติมร่องจนเต็มอะ มันก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ลง ค่อยๆลงไป อันนี้ผมลงเต็มแล้วนะ ผมก็จะเอาผ้าอันเนี้ยเกลี่ยไปให้ทั่วนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเกลี่ยตรงส่วนผิวหน้าเนี่ย ให้มันแบบมีความแบบว่า สวยเนียนทั่วเงาๆอะไรเงี้ย เป็นไง อ่ะ นี่ อันนี้คือตัวที่เคลือบผลิตภัณฑ์ของ Lion แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะเอาเนี้ยไปพักไว้ให้มันแห้งนะฮะ นี่เป็นไง ค่อนข้างเงาแล้วนะ แล้วพอเราลองดูฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้มันจะไม่เงาเหมือนฝั่งนั้น คืออันนี้เราไม่ได้ลงตัวบำรุงของ Lion นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นเพียวของมันเลยนะ ส่วนฝั่งเนี้ยก็คือลงตัวบำรุงไป1อัน มันก็จะดูแบบฉ่ำๆเงาๆกว่าหน่อยนึง ซึ่ง อันเนี้ยฮะ ผมจะบอกว่าเราต้องไปทิ้งไว้ให้แห้งสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ คือพอมันแห้งปุ๊บมันจะเคลือบผิวสัมผัสก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีความเงาแบบนี้เลย เป็นไง ดูเหมือนใหม่ครั้งหนึ่งเหมือนออกจากช็อปใหม่นะฮะ โอเค ก็ดังนั้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มาทำให้ดูนะ ซึ่งวัสดุ synthetic พวกนี้เนี่ย จริงๆก็คือมันเป็นวัสดุสังเคราะห์นะ แต่ว่ามันสังเคราะห์ออกมาแบบตั้งใจนะ ใช้งานได้ดี มีความสวยงาม สามารถกันน้ำได้ มีความแข็งแรง ข้อเสียก็คือพอถึงเวลามันอาจจะระเบิดตัวเอง มันก็จะพังเลย เพราะว่าวัสดุมันเสื่อมนะครับ แล้ววิธีการดูแลเนี่ยก็ไม่ค่อยยากนะครับ ลงตัววัสดุพวกไอตัวบำรุงตัวหนังสังเคราะห์แบบนี้ลงไป แล้วก็ประมาณสัก3เดือนลงสักครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็พอใช้สักพักหนึ่งพอมันเริ่มแห้งเริ่มแบบดูสีมันเริ่มแย่ปุ๊บก็ลงใหม่นะฮะ ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับการดูแลประเภทนี้โดยเฉพาะเลยแหละ ถ้าใคร มีหนังประเภทนี้นะครับ หรือว่า ชอบใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่ามีไว้สักขวด แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เยอะเลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็คนที่ส่งคำถามมาถามเกี่ยวกับการดูแลพวกหนังแคนวาสหรือว่าพวก synthetic นะครับ ก็วันนี้เรามาทำให้ดูกันแล้วสำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับของ Lion โดยเฉพาะตัวนี้ฮะสำหรับตัวที่เอามาดูแลพวกหนัง synthetic หรือว่าหนังแคนวาสพวกนี้ก็เข้าไปที่ www.artigianobkk.com หรือว่าจะเป็น Facebook IG นะฮะ artigiano.official ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Lion ขายอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหาได้ ซึ่งอันนี้ก็ใช้สำหรับหนัง synthetic เนี่ยเหมาะมากดีมากนะครับ ก็ไปกดกันได้เลย ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครอยากได้อะไรก็ inbox มาคุยกันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย